ดีค่ะ วันนี้นะคะ มัดจะมาปลูก หอมแดงนะคะ ในขวดโค็กค่ะ อันนี้เป็น หอมแดงที่มัด ตัด ปลายมันนะคะ แต่ทีนี้มันจะงอกขึ้นมาเองค่ะ งอกทุกอันเลยนะคะ นี่งอกหมดเลย งอกหมดเลยค่ะ และรากก็งอกดีด้วยค่ะ ถ้ามันขึ้นแล้วมันก็จะ หมายถึงมันงอกอย่างเงี้ยแล้วค่ะ ขึ้นทุกต้นค่ะ เดี๋ยวมัดจะแกะนะคะ แกะมาดูมาว่ามัดแกะยังไงกัน แกะแบบนี้นะคะ นี่ ก็ได้2หัวแล้วค่ะ แบบนี้ปาดไปเลยค่ะ เดี๋ยวมันก็ขึ้นค่ะ เนี่ยมันมีรอยอยู่ข้างในเห็นไหมคะ แล้วก็แกะเลย ปาดทิ้งเลยค่ะ เดี๋ยวได้อีก ปาดเลยนะคะ อันนี้มี2หัวเห็นไหมคะ แกะแบบเนี้ย นี่เลยค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ มันขึ้นหมดทุกอันค่ะ นี่ แล้วมันก็ใช้กรรไกรตัด นี่ค่ะ แล้วก็เอาเสียบไปอย่างนี้ เราจะใส่ดินข้างบนนี้นะคะ ใส่อย่างนี้ เนี่ยค่ะ ได้แล้ว เดี๋ยวจะเอาดินใส่ตรงนี้แล้วก็เพาะหอมนะคะ นี่แน่นๆเลย ทีนี้รู้ละ ว่า จะได้ กี่กระถางนะ นี่ เอามัดจะเสียบ ทีนี้ เอาออกก่อน รู้ละ กดให้แน่นนะคะ สงสัยจะได้เท่านี้ พอก่อน แค่นี้มันก็งอกทุก หัวเลย มีทั้ง เหลืออีกหนึ่งหัว จะเอาใส่ตรงไหนดี นี่เลย ปลูกหอม มัด ความชุ่มชื้น เป็นหอมที่ปลูกไปแล้ว1คืนนะคะ อยู่ใน มันมีไอน้ำขึ้นมาด้วยอะค่ะ มันก็งอกเร็วนะคะ มัดคิดว่าวันที่2วันที่3วันที่4เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูต่อไปเรื่อยๆนะคะ